ครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามช่องชมพูกับตาหวานนะครับ วันนี้ช่องชมพูตาหวานก็จะมาเล่นบอล อ่าปกตินะครับ เล่นบอลแต่วันนี้เป็นส่งท้ายปี หกสี่ นะครับ ก็คือ อ่า เล่นมาทั้งปีละนะครับ ก็ คงก็จะมีการไปบ้านเกิดเมืองนอนคือไปเลี้ยงปีใหม่นะครับ ก็ตอนเนี้ยก็เป็นวันวันวันสุดท้ายนะครับ ก็จะมีการเล่นเป็นบอลประเพณี
อ่าทีมภูธรใส่สีเขียว
แล้วก็เลี้ยงกันนิดๆหน่อยๆนะครับ
ทีมอ่า
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่า
ทวง
วันนี้วันนี้มีหลายทีมนะ
ส่วนนครบาลเอา
มีทั้งทีมยืนหอบ
เอาสีส้มนะนครบาลสีส้มนะ
ทีม อ ของเด็กๆที่เล่นในสโมสรของเรานะครับแล้วก็มีทีมอีก
อ่าสีส้มนะนครบาล นครบาลก็จะมีลุงหลัก
หลายทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่า
ประชาใหญ่ ลุงจา
วันนี้ เราจะ
นะ ไปเอลุงจา
เล่นแล้วมีมีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ
พี่หญิงนะพี่หญิง
ออกกำลังกายด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันชมกัน
อ่าภูธรไอ้นครบาล ลุงหลัก
เราเข้าไปดูในสนามอันนี้เจอเจ้าของเจ้าของสนามครับตอนนี้ทำเตรียมสนามสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ เตรียมเตรียมเตรียมอ่าโอ้โหมีการเปิดตัววันนี้เป็นไงฮะเตรียมเตรียมสนามพร้อมไหมฮะ
ก็กำลัง
ส่วนทีมนครทีม
อาบน้ำครับผมเตรียมตัว
อะไร
นครมีสีอะไร
อาบน้ำครับผม
เตรียมตัวอาบน้ำใช่ไหมฮะ
น้องใส่สีอะไร
ใช่ครับพอดี
อ้าวเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
เรามาสองสีอยู่นะโอ
เพิ่งล้างห้องน้ำเสร็จครับผม
เอ
เคงั้นใส่สองสี
อ
หน้าที่หลัก
เลยเนาะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเข้าไปล้างห้องน้ำ
อ่าใส่เลยสองสี
นะครับผมโอเคอะไรฮะไปไหนฮะ
โอเค
เอาเอาน้ำในกระป๋อง
อ่าใส่
โอ้หยิบในกระป๋อง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจ่าดูก่อนว่า
อืมโอ้โหกำลัง สวัสดีครับพี่เต๋าอ่าพี่เต๋านะครับอ่ะ เต๋า เอฟ ซี โอ้โหยังไงยังไง มาอีกแล้ว เดี๋ยวมีออกอากาศนะฮะไม่ได้อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายังไงอันนี้น้องใหม่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าใส่อ่า
รายงานตัวยังฮะรายงาน
สวัสดีครับสวัสดี
ทีมละออน
ตัวยังครับ
ครับโน้ตครับสวัสดีครับ
ใส่สีเขียวนะครับ
โอเคเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะพบกับผู้อ๋อ ของของเราสีส้มอ่าผู้อ่าผู้ภูธร
วันนี้ สวัสดีครับท่าน
นครบาลสีส้มทีมละออนใส่สีเขียวนะครับเพราะว่า
ผู้กองครับผู้กองป๊อกนะครับ
วันนี้เต็มที่ครับวันนี้เต็มที่
เดี๋ยว
เต็มที่เลยใช่ไหม
จะได้พบกับอ่า
เต็มที่แน่นอน
อ่า
แต่น้อยก็สามขวดละ
เป็นคู่ที่สอง เจอกับภูธร
ป๋าโต้งครับป๋าโต้ง
ซื้อให้ตัวเอง
อ่า
วันนี้พร้อมไหมภูทรเราพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมนะภูทรพร้อมนะครับสวัสดีครับ
เลย อ่านครบาลใส่ชุดเลยนะครับพร้อมลงเลย
สวัสดีนะครับ
อ่านครบาลใส่ชุดเดี๋ยวเดี๋ยว
วันไหนดู ดูหน้านครบาลอ่ะสวัสดีครับ
พบกับยืนหอบก่อนครับ
โอ้
อ่า
ผิดก็จะเอามาแค่คู่เดียวสวัสดีครับ
เออ เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง
น้องโน้ตใส่ชุดหรือยัง
โอ้ยมีหลายเมนูเยอะไอ้เนี่ยเตรียมปลาปลากระมี่
ฮะ
ปลากระมี่นี่เอา
อ่า
ยังเนี่ย
ลวกปลาหมึกเออซ้อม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 
ใส่ใส่ส้มเดี๋ยวอยู่กับลุงจ่าเลย
นี่ยังเนี่ย
ลวกปลาหมึก
อ่า
รูปเปิดไว้ก่อนใช่ไหมฮะโอเค
อยู่ลุงจ่าเลยน้องโน้ตใส่ส้มเลย
นี่ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คู่ใหม่กำลังขาอยู่ใส่เดี๋ยวใส่คู่ใหม่
โอเค
อืม
ข้างเดียว เออหมูกำลังขาอยู่อยู่ในในคอกบ่ทันออกมา
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยว
อยู่ไกลหม้อหน่อยเดี๋ยวหามันโหด
เดี๋ยวเรา สวัสดีครับพี่จ๋าครับอันนี้อ๋อมีไม้วันนี้เราเราเตรียมเครื่องเสียงไว้พร้อมนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมดูบรรยากาศนะเปลี่ยนชุดเลยฮะเปลี่ยนชุดเลยฮะไม่เอาคุณต้องพร้อมนะฮะคุณจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องพร้อมเลย
ร่วมมือทุกคนนะครับ ถ้างั้นของเราเรางานเราก็จะดำเนินการไปไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือเร็วเร็วเร็วช้า พี่ดูนครับพี่ดูนขอร้องครั้งที่สามนะครับมา คนเอวเอ็นตรงกลางไม่ขึ้นด้วย <laughs> ขึ้นไม่ต่อ ขึ้นตอนปวดเยี่ยวโอเค อาภูทร อ๋อภูทรมีแค่นี้เหรอ เร็วเร็วโอ้ โอ้ยนครบาลกูทำไมมาเยอะจังวะเนี่ย นครบาลกูเฮ้ยบ้านใกล้มาช้าจริงตายกู โอ้ เดี๋ยวนะนักกีฬาเรามาไม่ครบ แต่ถ้างั้นเอาเอาเอารองเท้าวางวางในครึ่งวงกลมเลยครับ
ตอนเนี้ย กำลังเริ่มเล่นเกมกันนะฮะคุณจ่านะฮะรวมเรียกทีมแล้วก็
เอาไปเลย มามามาเลยครับ
จะมาเริ่มเล่นเกมกันนะวันนี้
เอามาครึ่งวงกลมเลยเอาแต่รองเท้าเข้ามาในนี้เลยมาหาผมนี่มา เอามาเลย โอเค เอามาเอารวมกันเลยครับมาเป็นไร มานี่สองคู่มาเลยสองคู่ อ้าวสองคู่อ้าวนักกีฬา เอานักกีฬาสามคนยืน เอาสามคนมายืนเลยครับมายืนแถวใครแถวมาสามคน เอาละสามคน สามคน
กูจะบอกนะ
ไหนนักกีฬานครบาลอยู่ไหนครับยกมือหน่อยโอเคผู้ทอน เออรองเท้า ละอ่อนไหนนักกีฬาสามคนอยู่ไหน ยกมือหน่อยครับ
มีเกมเอา
อ่าโอเค
จะมีรองเท้าวางอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วนี่ให้นักกีฬาถอดรองเท้ากัน
สีทองเอาละ เกมแข่งขัน ใส่รองเท้า
กติกา
ทีมไหนใส่ครบ สามคู่ก่อนทีมนั้นจะได้รางวัลสปอนเซอร์หนึ่งโหล อ่า ยังครับยังยัง เอาถุงเท้าออกใส่ใส่แค่รองเท้านะครับเอาถุงเท้า
นี่ฮะ นี่รองเท้าครับรองเท้า เอามาวางกันแล้วก็ ใครเสร็จก่อนนะฮะ
นักกีฬาหันหลังทางนู้นครับ นักกีฬาหันหลังไปทางนู้น เอานักกีฬาหันหลัง นักกีฬาหันหลัง ผู้หญิงก็วิ่งเลยนะครับ
จะมีการ มีแท็กติกฮะ เอาแล้ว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 ครับ เอาแล้วฮะดูฮะดูฮะดูฮะ ดูฮะ ดูฮะดูฮะเอามาแล้วนักกีฬามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ต่างคนแล้วก็มายืน นอกวงกลมฮะ อ้าวมีการเล่นเกมมีการเอารองเท้าโยนหนีฮะ
เอาโอ้
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยว
ยผมไปไหนเนี่ยนครมาแล้ว
ให้เสร็จนะให้เสร็จนะครับ ผูกเชือกให้เรียบร้อยนะ
เออไม่ใช่
ผูกเชือกให้เรียบร้อย
เอา มีออกมาแล้วเลยที่โดน
อ้าว ทางนู้นยังไง
ยัง เอาไป พี่ดูไหมยัง
นี่ฮะยังยังยังไอ้โฟกัสยังไงเอ้าเปรมเอ้าชาเฮ้ย
เอา
ไอ้ชา
ยกมือยกมือเอ๊ะ
ชา อ่า
เอ๊ะ
อ่า เอาเอาสองคนเราชนกันเอง
โอ้
นครบาลนะ
วิ่งดิ
นครบาล
โอ้ โอเคผลปรากฏว่าเดี๋ยวลุงจ่าดูอ่ะ
ดูความเรียบร้อยดูความเรียบร้อย
เรียบร้อยหรือเปล่า โอเค
เฮ้ยมานั่งผูกทีหลังเปล่า
เรียบร้อยครับเออเรียบร้อยเรียบร้อยพี่เอมาสปอนเซอร์มาเลยหนู
มานั่งผูกทีหลังเปล่า
เอาเอาเอารอตะกร้าหนึ่งแป๊บนึงนะโอเคไม่เป็นไรเอาต่อไปทีละห้าอ่ามีไหมมีห้าคนไหมทีม ทีมละห้าคน อ่าต่อไปไม่ถึงไหนละ บ้านอยู่ไกลเหรอเข้ามาเลยพี่น้องเข้ามาเลยทีมเรายิ่งน้อยอยู่
เก่งมาครับสวัสดีครับ
อ้าว มาเลยครับทีมละห้าคนยืนหันหน้าไปทางโน้นมาดูมา ช่วงไหนบ้างนะ เอาละ เกมนี้ เอาน้ำไปส่งนางสีดา โอเค อ่านางสีดารออยู่ฝั่งโน้น ให้คนแรกวิ่งไปให้คนที่อยู่ฝั่งโน้น คนที่อยู่ฝั่งโน้นเอามาได้เลยครับ วางเส้นขาวเลย อ่าวางทีมใครทีมมัน อ่าเข้าใจไหมครับ
อย่ากระตุกกระดิกนะครับ
อ่ะโอเค เอา ไม่เข้าใจเหรอครับ คุณส่งไปให้คนข้างหลังปุ๊บคนข้างหลังวิ่งมาข้างหน้า อ้าวมาข้างหน้าส่งต่อไป คนข้างหลังมาวิ่งมาข้างหน้าก็ส่งต่อไปข้างหลังมาข้างหน้าส่งต่อไปพอคนที่สี่ปุ๊บวิ่งเอามาให้ คนข้างหน้าวิ่งไปให้ทางนู้นโอเค อ่าเข้าใจยังครับ อ่า อ่า โอเค พร้อมพร้อมพร้อมทางนู้นพร้อมยัง โอเค นางสีดารอเต้นรอเลยเอ้าเปิดเพลงหน่อย <laughs> เอา เตรียมเตรียม อ่าคนที่อยู่ข้างหน้านี่นี่จะเป็นคนวิ่งเอาไปให้ทางนู้นนะโอเคแตกไปลูกหนึ่งแล้วนะครับเราเอาเอายืนหอบแตกไปลูกแล้วเอา
อันนี้ก็แตกไปเลย ยืนหอบกันอ่อนแตกไป
ไป ยื่นไปครับยื่นไป เอาส่งส่งดูทีมใครจะเสร็จเอาเราอ่อนไปแล้ว
อ่าแล้ววิ่งไปแล้ว
ไป ไปเอาเอาเออเอาเบียร์สามขวดเบียร์สามขวด
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ยืนหอบยืน ยืนหอบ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  เอ้าเอ้ามีล้มฮะเดี๋ยว เดี๋ยว
เออยืนหอบ
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว
ยืนหอบจะได้อีกแล้ววันนี้ยืนหอบจะได้อีกแล้
เดี๋ยว เป็นไงฮะ เมื่อกี้ทำไมเอาลูกโป่งไปทำอะไรครับอู้ศอกเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเลือดมีเลือดศอกศอกศอกมีเลือดนิดนึงเอาไม่เป็นไรมันเป็นแผลถลอก
ว โอ้ยืนหอบจะได้อีกแล้ว ทีม จากเบียร์สามขวดยืนหอบโอ้
อ่า
มาบัง
อันนี้
นี่
ภูทร
อ่านี่ ขนาดทีมละอ่อนเขาเขาบอกให้ลูกหนึ่งนะ แต่บอกเลยลูกหนึ่งโอเค
อันนี้เหลือสองฮะเหลือสองไงอ่ะ
สองไม่เอาชุดไอ้ไม่เอาไอ้ห่วงยางให้หน่อย
ยืนหอบยืนหอบได้ลูกเดียวแต่นี่เหลือทั้งสองอ่ะ
เนี่ย เอาละ โอเคโอเค อ่ะ ส่งตัวแทนยิงลูกโทษมา อ้าว โอ้
เหนียวเหนียวเหนียว
อ่ามามา ใจเย็นเลย โอเคเอา เอาทีมละสามคนไปเลยครับ
อ่ะเมื่อกี้มาทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ยิงลูกโทษทีมละสามคน
บัตเชียร์เหรอเสิร์ฟ
เอาส่งตัวแทนมานักกีฬายืนเลยครับสามคน
อ๋อโอเคโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เออไปครับไปเลย เอาส่งตัวแทนมา
เกม
คุณอย่ามายุ่งกับผมสิครับคุณคุณมีหน้าที่เอาครับ
เกมต่อไปฮะ ครับสวัสดีครับตอนนี้เล่นเกมไปแล้วครับ
ลูกละ หนึ่งขวดนะครับลูก
นะฮะ เล่นเบียร์สามขวดเล่นเบียร์สามขวดแล้วฮะยืนหอบเดี๋ยวนี้มีการ
โอเค ใครยิงเข้าลูกนะครับ
เตะเตะเข้าช่องฮะเตะเข้าช่องเตะเข้าช่อง นะฮะ
มันต้องมีคนจับครับ
แล้วแล้วต้องเข้าโกด้วยนะ
โอเค อ่า ใครยิงเข้า อ่ายิงเข้าเบียร์หนึ่งขวดนะครับโอเค เอ่อถ้ายิงไม่เข้าก็ร้องไห้ไปโอเค เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาเอาหัวทอนน้องจูมน้องจูมมา นี่รู้ว่าเราจัดงานปีใหม่ปีเอ้ยรอรอเสียงนกหวีดก่อนครับเออยังครับยังเออไม่เข้านะไม่เข้าเออ เข้าครับไม่เข้าเอาละอ่อนละอ่อนเอาละอ่อนครับเขาเลี้ยงเป้าอยู่นู่นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมาขยิกตากับกรรมการเออ
ไม่แม่นครับไม่แม่น
เอา มาบอกอ่อนมา อ่า อ่า อ่าทีมอาวุโสกองทัพอากาศ เอา
อ้าวแม่นด้วยเข้าเข้ารูเลยฮะ
ผมผม
สุดยอดเลยครับ
มองไม่เห็นมันเข้าหรือไม่เข้าครับ เข้าครับอ่าตอนนี้ยืนหอบหนึ่งลูก ละอ่อนหนึ่งลูกภูทรหนึ่งลูกเหลือแต่ทีมกูเองนี่แหละ เสียชื่อ
ทำอะไรครับทำอะไรครับอะไรนะออนเอฟ
เฮ้ยมันมันไม่ใช่กอล์ฟนะมาดู ดูลายสนามด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วเห็นแตลายกางเกง
ทำคลองไว้
เอา โอ้จะได้รางวัลเขาไม่มาตีกูเนี่ย
เขาตีกอล์ฟมาก่อน
ผล
เออคนหัวคิวโอเคอ่า
ดูลาย
มีผลหัวคิวฮะ
หนุ่มน้อยกาฬสินธุ์เอ้าเอาหนึ่งสองสาม โอ้ย ปรากฏว่า อ่าประตู
อ้าวผมปรับไปแล้วครับ
เราใช้ประตูรวมเอานะครับ
ปรับไปแล้ว
อ่าเอา มีไหม
โอ้ยยี่สิบนาทีไหวไหมเนี่ย
อ่ะ เห็นไหมประตู ไอ้ยืนหอบมีประตูมาอยู่ใช่ไหม เอาอ่า อ่า
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวสิบนะ
โอ้โหละอ่อนมาเยอะว่ะ ทำไมไอ้กินนมเพิ่งเสร็จเหรอลูกเหรอ เออกินนมเพิ่งเสร็จเหรอ อ่าโอเคเอาละอ่อนละอ่อนใส่เดียวไหมไม่เป็นไร